แพรวพราวแสงทองร่ำไห้ขอโทษบนเวที โอดถูกเหยียบย่ำซ้ำเติม ต้องเข้มแข็งพาวงก้าวต่อไป เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพรวพราวแสงทองหมอลำสาวชื่อดัง ได้ขึ้นทำการแสดงที่ตลาดกินซ่ารังสิตจังหวัดปทุมธานี พร้อมกล่าวเปิดใจทั้งน้ำตาถึงประเด็นร้าวฉานในครอบครัวกับบิ๊ก หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่งเป็นสามี โดยแพรวพราวได้ร่ำไห้แล้วกล่าวว่า
หนูอยากให้ จุดประสงค์ของหนูคือหนูอยากให้ทีมงานทุกคนมีกินมีใส่ จุดประสงค์ ที่เขาต่อสู้ที่หนูต่อสู้มา หนูทำวงแสงทองหนูทำวงแพรวพราวแสงทองมาตั้งแต่แม่เพจยังอยู่แล้วก็มีลุยอยู่เคียงข้าง หนูไม่อยากให้มันพังเพราะตัวหนู แต่หนูอยากบอกว่าหนูขอโทษทีมงานทุกคนนะคะ หนูอยากขอโทษ เอฟ ซี ที่เฮ็ดให้ผิดหวังในบางอย่าง แต่ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี่ ล้วนแล้วเคยผิดพลาดกันทั้งนั้น รวมถึงตัวหนูเอง แค่ว่าหนูเป็นคนที่อยู่ในสื่อ หนูเป็นแพรวพราวหนูเป็นนักร้อง เวลาที่มันผิดพลาดอะไรมา มันก็เลยมีการดราม่าหรือว่าคนเหยียบย่ำซ้ำเติมหลายตัวนี้หนูยอมรับ ในส่วนที่เราผิดพลาด แต่วันนี้เราจะแก้ไขยังไง ใช่ไหมคะ หนูยืนอยู่ตรงนี้หนู หนูต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะประคับประคองคำบาวง เกือบร้อยชีวิต ที่ต้อง พึ่งพาตัวหนูหนูต้องนำพาและหนูต้องพาวงก้าวต่อไป เพราะฉะนั้น หนูจะปกป้อง ออกมาปกป้องด้วยตัวของหนูเอง หนูขอบคุณทุกคน หนูขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่น ที่ไม่ยกเลิกงานหนูหนูขอบคุณ เอฟ ซี หนูขอบคุณผู้จัดทุกท่านที่ให้โอกาสนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ